มินตาซาลัสนะคะ ก็ได้มาเปิดธุรกิจนี้ สิบ ปีกว่าแล้วค่ะ ที่ MD Medical Spa ค่ะ อย่างที่เคยทราบๆกันมาจากวิดีโอตัวอื่นๆนะคะ ว่ามินได้ทำงานกับคุณหมอที่เป็นคุณหมอผ่าตัดให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านม แล้วก็หลังจากนั้นแยกจากคุณหมอมา แล้วก็ได้มาเปิดธุรกิจของตัวเองได้ขยายมาเป็น MD Medical Spa ค่ะ ก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่มิ้นทำงานอยู่คนเดียว แล้วหลังจากนั้นไปเกิดประสบอุบัติเหตุทำงานไม่ได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเองมา มีลูกน้อง มีพนักงาน แล้วก็ผันตัวเองเข้ามาสู่ในวงการของ Beauty แล้วก็ Wellness รวมกันค่ะ ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยค่ะ ทดสอบอะไรกันมาหลายๆอย่างมากมายเลยค่ะ ใน สิบ ปีที่ผ่านมา การเข้ามามีคุณหมอ มีคุณพยาบาลค่อนข้างจะยากมาก เพราะว่าพื้น background ของพี่มิ้นเองเป็นแค่คนทำงานที่อยู่กับกับคุณหมอมาก่อนนะคะ สิบ ปีที่แล้วกลัวมาก หนึ่งจะกลัวว่าเรื่องลายเส้นล่ะ แล้วเราจะ manage คนที่อยู่สูงกว่าเราได้ยังไง ก็ค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นแล้วก็กลัว แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีเลยค่ะ เพราะอย่างพี่มิ้นบอกแล้วว่าพี่มิ้นทำงานกับผู้ป่วย cancer พี่มิ้นมีพื้นฐานอยู่ตรงนั้น เราทุกคนจะเชื่อมั่นในตัวพี่มิ้น เพราะว่าเวลาพี่มิ้นทำให้กับ cancer patient ไม่ได้คิดเงินนะคะ ก็คือเป็นการบริจาคของตัวพี่มิ้นเอง สักคิ้วให้เขา สักหัวนมให้เขา หรือว่าลบรอยแผลเป็นให้เขาเนี่ย พี่มิ้นทำให้ฟรีสำหรับคนที่เป็น cancer นะคะ พี่มิ้นมีความจริงใจให้กับเขา นั่นก็เลยตรึงใจแล้วก็อยู่มาจนถึงปัจจุบันแล้วพี่มิ้นก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะ ได้รางวัลจาก City ของ Huntington Beach แล้วก็มีของ Cancer ที่พี่มิ้นไปช่วยนะคะ แล้วก็รางวัลสปาดีเด่นใน Huntington ค่ะ ที่พี่มิ้นมีอยู่ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างที่พี่บริจาคให้กับ City Huntington Beach ด้วยค่ะ ก็ถ้าจะย้อนความในตอนนั้นก็คือลูกค้าพี่ที่เสียชีวิตไปแล้วที่เป็นลูกค้า cancer นะคะ ก็เป็นมะเร็งเต้านมทั้งสองคนที่เสียชีวิตไป ก็เรามีทั้งน้ำตา emotional อะไรหลาย ๆ อย่าง อันนั้นอะตรึงใจพี่มิ้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้ แล้วพี่มิ้นก็อยากจะ create story same thing นะคะ กับ Beauty and Wellness ของพี่มิ้นค่ะ ยุคสมัยนี้ทั้ง Google Yelp เปิดเผยหมด ทุกคนมีการ study พี่มิ้นมาหมดแล้ว ทุกคนที่เขาเข้ามาที่นี่ เขาหวังว่าเขาจะฝากเนื้อฝากตัวมาเป็น Family ของ MD Medical Spa ที่นี่คือแตกต่างไม่เหมือนกับมาในคลินิก เหมือนกับมามาสังสรรค์ มานั่งให้ความรู้มาทำอะไรที่ไม่เหมือนกับการที่จะมาเป็นธุรกิจนะคะ ที่หลาย ๆ คนบอกพี่มิ้นนะ แล้วตรงนั้นก็ทำให้พี่มิ้นแบบดีใจมากที่ที่ลูกค้าได้อ่าน แล้วก็ตรึงใจแล้วจะเข้ามาที่นี่ค่ะ ช่วง pandemic เนี่ย พี่มิ้นต้องปิดร้านไป สี่ เดือน นะคะ แล้ว landlord ก็ไม่ได้ให้หยุดที่ต้องจ่ายค่าเช่า พี่มิ้นยังต้องจ่ายต่อ แต่ว่าพี่มิ้นไปเปิดเป็น online sale แล้วพี่มิ้นก็ส่งจดหมายให้ลูกค้าพี่มิ้นทุกคน แล้วก็บอกว่า ถ้าเธอยังจะช่วยฉันได้ ช่วยกรุณาสนับสนุนซื้อ online sale หน่อยได้ไหม เพราะว่าฉันต้องนำเงินตรงนี้เอาไปจ่ายค่าค่า license ค่าเช่าตึกทุกๆอย่าง แล้วสิ่งที่พี่มิ้นได้กลับมาเนี่ย คือทุกคนช่วยพี่มิ้น แล้วก็ทำให้พี่มิ้นหยุดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ นั่นเป็นอะไรที่แบบซึ้งใจมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณเลยค่ะ ที่แบบดูแลมิ้นค่ะ แล้วมิ้นก็ดูแลกลับคืนค่ะ ก็พี่มิ้นไม่เคยคิดว่าเขาเป็นพนักงานค่ะ พวกเขาเป็น Family ของพี่มิ้น ถ้าเกิดพี่มิ้นทำงานได้ดี เขาก็ต้องได้ดีกับพี่มิ้นด้วย เขาจะได้ rate ขึ้น แล้วก็วันเกิดเขา พี่มิ้นก็จะเซอร์ไพรส์เขา พี่มิ้นจะมีของขวัญให้ในฐานะที่เขาเป็นเหมือนญาติพี่น้องของพี่มิ้น ขอบคุณมาก พี่มิ้นดีใจมากๆที่พี่มิ้นได้เป็นส่วนหนึ่งของเขาในชีวิตด้วย สิบ ปี พี่มิ้นไม่ได้เคยได้เปิดตลาดให้ลูกค้าคนไทยทราบเลย เพราะว่าพี่มิ้นคิดว่าพี่มิ้นอยู่ไกลจากคนไทย ตอนนี้พี่มิ้นก็ไปเปิดอีกสาขาหนึ่งใกล้ไทยทาวน์ก็คืออยู่ Beverly Hills นะคะ Welcome to M D Medical Spa แล้วมิ้นจะดูแลแล้วก็ห่วงใยท่านเหมือนที่มิ้นห่วงใย Family แล้วก็ญาติญาติของมิ้นค่ะ พบกันได้ที่ M D Medical Spa ที่ Huntington Beach M D Medical Spa Beverly Hills นะคะ Let M D Medical Spa be the first step to take care of you.
แล้วความสวยคุณจะเหนือกาลเวลา MD Medical Spa Botox Filler ร้อยไหมกับรางวัลการันตีล่าสุด Medical Spa ดีเด่นของ Orange County แวะมาให้เราดูแลความสวยที่ MD Medical Spa นะคะ